สวัสดีครับ
ครับแล้วนักกีฬาคนต่อไปของเราครับ เป็นนักกีฬาที่ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดนะครับมีฟอร์มการเล่นที่เร้าใจมากคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือคุณสิงห์เอง
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณสิงห์สำหรับรายการนี้ฟอร์มการเล่นเป็นยังไงบ้างครับส่วนตัวฟอร์มการเล่นส่วนตัว
ก็ ตอนนี้ผมถือว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าผมบาดเจ็บในการฝึกซ้อม ข้อเท้าพลิกแล้วก็มีกล้ามเนื้อฉีกที่ก้นนิดหน่อยครับ
แต่ดูจากสภาพร่างกายเนี่ยผมว่าปึกมากเลยนะ
ครับผม
ครับแล้วฟอร์มการเล่นของรายการนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องของระบบทีมก็ถือว่าดีครับระบบทีมพวกเราเตรียมตัวมาดีครับ
นะฮะ นะครับ
ต้องบอกว่าดีพอสมควร
แล้วเป้าหมายของรายการนี้นะครับวางไว้ว่าไงบ้างครับ
แน่นอนแน่นอนครับเป็นแชมป์แน่นอนครับ
วางหมายไว้แชมป์เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
มีแชมป์เท่านั้นครับ
ครับผมและสุดท้ายครับสำหรับน้องๆเยาวชนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณสิงห์
ครับ
นะครับแล้วก็คอย มีคุณสิงห์เป็นไอดอลนะครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆเขาบ้างไหมครับ
ก็คนที่ติดตามผมนะครับ ก็คอยเชียร์ผมได้กับทีมโมโนทีมใหม่ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมของผมด้วย ขอบคุณมากครับ
คอยติดตามดูฟอร์มการเล่นที่ดุดันของคุณสิงห์นะครับและเป็นกำลังใจกับทีมโมโนด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมาก